รับปริญญาตรี ไฮโซกี้ สราวุธหอบดอกไม้แสดงความยินดีมินนี่ ภัณฑิรารับปริญญาตรีอวยพร ซึ้งอ่านแล้ว แอบยิ้มตามพร้อมอยู่เคียงข้างเสมอไม่ว่าช่วงเวลาดีหรือร้าย หวานไม่แผ่วจริงๆสำหรับคู่ของนักแสดงสาวมินนี่ ภัณฑิรา และหวานใจหนุ่มนักธุรกิจพันล้าน ไฮโซกี้ สราวุธ เสรีธรณกุล ที่เปิดตัวคบหาดูใจกันมาพักใหญ่ และมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามเรื่อย ฮ่าฮ่า ล่าสุด 14 ธันวาคม 2566 ไฮโซกี้ก็ออกมาโพสต์แสดงความยินดีกับสาวมินนี่หลังขึ้นแท่นเป็นบัณฑิตป้ายแดงสำเร็จการศึกษาคว้าปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ พร้อมหอบดอกไม้ช่อโตไปเป็นของขวัญแสดงความยินดีกับหวานใจคนสวย และยังได้ลงรูปกับแคปชั่นหวาน ซึ้งที่อ่านแล้วยิ้มตามว่า Congratulations for your graduation นะคะคนเก่ง ชีวิตข้ามไปอีกหนึ่งสเต็ปแล้วนะครับ หนูมาไกลมากแล้ว Now it is time to be serious to earn money and make everyone proud of you in AKA I will be by your side in AKA no matter what good time or bad time. Congratulations once again celebrate soon ยินดีด้วยสำหรับการสำเร็จการศึกษานะคะคนเก่ง ชีวิตข้ามไปอีกหนึ่งก้าวมาแล้วหนูมาไกลมากแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาจริงจังในการทำงาน และทำให้ทุกคนภูมิใจในตัวคุณนะคะพี่จะอยู่เคียงข้างหนูนะคะไม่ว่าช่วงเวลาดีหรือร้ายยินดีด้วยอีกครั้งฉลองกันเร็วๆนี้ ขณะที่มินนี่ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ขอบคุณนะคะอ้วนนนท์ซึ่งไฮโซกี้ก็ตอบกลับว่า You are most welcome KUB บัณฑิตหนานุ่ม ด้านแฟนๆ ก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดี พร้อมบอกว่า อ่านแคปชั่นของไฮโซกี้แล้ว แอบซึ้งน้ำตาคลอดเบาๆ เลยอาทิอ่านแล้ว ซึ้งน้ำตาจีไหล อีวววน่ารักที่สุดเลยพี่กี้มีมุมโรแมนติกซึ้งดูแลน้องมินนี่ไปตลอดเลยนะคะ รูปนี้หน้าเหมือนกันมากเลย น่ารักสุดละครับคู่นี้หน้าเหมือนกันและสวีทมากๆครับหวานสุดๆ และอื่นๆ